เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ เบา Podcast วันนี้เป็นหนังสือเสียงเล่มที่มีชื่อว่า กลัว เขียนโดยท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนาม วันนี้เป็นตอนที่สี่นะคะ มีชื่อตอนว่า คืนดีกับอดีต ไปฟังกันค่ะ ความกลัวแต่กำเนิดของเรานั้นไม่ได้มาจากการเกิดและวัยเด็กของเราเท่านั้น แต่มาจากความกลัวแต่กำเนิดของเราและของบรรพบุรุษด้วย บรรพบุรุษของเราเคยทุกข์จากความหิวโหย จากพยันตรายต่างๆ และมีช่วงเวลาที่วิตกกังวลอย่างยิ่ง ความกลัวลักษณะนั้นถูกส่งผ่านมายังเรา พวกเราทุกคนมีความกลัวเหล่านั้นอยู่ภายใน และเมื่อเราเป็นทุกข์จากความกลัว เราก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆแย่ลง เรากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย การงานของเราและครอบครัวของเรา เรากังวลกับการคุกคามจากภายนอก แม้ว่าจะยังไม่มีสิ่งเลวร้ายใดๆเกิดขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยป้องกันเราจากความรู้สึกกลัวเลย ครั้งหนึ่งมีเด็กหนุ่มชาวอเมริกันมาที่หมู่บ้านพลัม และฝึกปฏิบัติพร้อมกับคนอื่นๆ ในช่วงนั้นฉันแนะนำให้ทุกคนเขียนจดหมายรักถึงคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าท่านจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม การเขียนจดหมายก็เป็นการปฏิบัติภาวนารูปแบบหนึ่ง ชายหนุ่มคนนี้เขียนจดหมายไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่เขาคิดถึงพ่อ เขาจะเป็นทุกข์อย่างใหญ่หลวง พ่อของเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่เขายังไม่เคยได้คืนดีกับพ่อเลย เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความหวาดผวาต่อพ่อ แม้กระทั่งตอนนี้เขาก็ยังกลัวที่จะพูดคุยกับพ่อผ่านจดหมาย อย่าว่าแต่เขียนจดหมายเลย เพียงแค่นึกถึงพ่อ เขาก็ทนไม่ได้เสียแล้ว ดังนั้นฉันจึงให้แบบฝึกหัดแก่เขา เพื่อให้ฝึกปฏิบัติเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ หายใจเข้า ฉันเห็นตัวฉันเองเป็นเด็กอายุห้าขวบ หายใจออก ฉันยิ้มให้เด็กอายุห้าขวบคนนั้น เมื่อครั้งที่เธอยังเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงตัวน้อย เธอเปราะบางและอ่อนไหวมาก เพียงแค่สายตาเข้มงวดจากคุณพ่อ ก็สามารถทำให้เกิดบาดแผลเล็กๆในใจของเธอได้แล้ว เพียงแค่คุณพ่อบอกให้เธอเงียบ เธอก็บาดเจ็บแล้ว เธออ่อนไหวมาก บางครั้งเธอต้องการอธิบายตัวเอง พยายามสรรหาคำพูดอย่างยากเย็น แต่พ่อของเธอขี้รำคาญจึงพูดว่า เงียบซะ นั่นเหมือนน้ำเย็นเยือกทั้งขันราดรดที่หัวใจของเธอ เป็นบาดแผลลึกมาก และเธอไม่กล้าที่จะลองพยายามทำอย่างนั้นอีกต่อไป การสื่อสารกับพ่อกลายเป็นเรื่องยาก หายใจเข้า ฉันเห็นตัวเองเป็นเด็กอายุห้าขวบ หายใจออก ฉันยิ้มให้เด็กอายุห้าขวบคนนั้น เธอคิดหรือเปล่าว่าเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เด็กชายตัวน้อย เด็กหญิงตัวน้อยคนนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ในตัวของเธอ และอาจจะยังคงบาดเจ็บอย่างหนัก เด็กคนนั้นเรียกร้องความสนใจจากเธอ แต่เธอไม่เคยมีเวลาสำหรับเขา เธอยุ่งเกินไป และคิดว่าตัวเธอเองเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ในความเป็นจริง เธอเองยังเป็นเด็กน้อย ผู้ได้รับบาดเจ็บและหวาดกลัวคนนั้น ดังนั้นเมื่อเธอหายใจเข้า และเห็นตัวเองเป็นเด็กน้อยผู้เปราะบางคนนั้น ความกรุณาจะบังเกิดขึ้นในหัวใจ และเมื่อเธอหายใจออก เธอยิ้มให้เขา นั่นคือรอยยิ้มแห่งความเข้าใจและความกรุณา เด็กน้อยในตัวเธออาจเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อยังเล็ก เธอได้รับผลกระทบมากมาย จากการตัดสินใจของผู้ใหญ่รอบๆตัว เด็กเล็กจะซึมซับสิ่งต่างๆได้ง่ายมาก อาจจะก่อนที่เขาเกิดซะอีก เด็กๆฟังเสียงและสามารถแยกแยะได้ว่านั่นเป็นเสียงตะโกนหรือเสียงร้องเพลง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าหากเธอใส่ใจอาทรต่อลูกอย่างแท้จริง แม้ว่าเขาอาจจะยังไม่เกิดมา แต่เธอก็ควรให้ความรักห้อมล้อมตัวเขาไว้เสียตั้งแต่แรก คนหนุ่มสาวจำนวนมากพูดว่าพวกเขาเกลียดพ่อหรือแม่ของตัวเอง บางครั้งพวกเขาบอกฉันด้วยประโยคที่หนักแน่นและชัดเจนว่า ฉันไม่ต้องการทำอะไรร่วมกับพ่อหรือแม่อีกแล้ว คนเหล่านี้ล้วนโกรธพ่อแม่ของเขาอย่างมาก พวกเขาต้องการตัดความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดกับพ่อแม่ บางครั้งพวกเขาก็มีเหตุผลที่ดีพอที่จะแยกตัวออกมาจากพ่อแม่ ทางด้านกายภาพและด้านอารมณ์ความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพ่อแม่ของเขาข่มเหงอย่างรุนแรง บางครั้งเรากลัวว่าหากเราอยู่ใกล้ๆพ่อแม่ เราจะกลายเป็นคนช่างอ่อนไหว และก็คงจะเจ็บปวดอีก แต่แม้ว่าเราปฏิเสธที่จะพบพ่อแม่ของเรา หรือพูดคุยกับพวกเขา เราก็ไม่อาจที่จะแยกตัวเราออกจากพวกเขาได้อย่างเด็ดขาด เราเกิดมาจากพวกเขา เราคือพ่อของเรา เราคือแม่ของเรา นี่คือความจริง แม้ว่าเราจะคิดว่าเราเกลียดพวกเขาเพียงใดก็ตาม เราคือความสืบเนื่องของแม่และพ่อ เราไม่อาจแยกส่วนนั้นออกจากตัวของเรา การโกรธเกรี้ยวต่อพ่อแม่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้เลย นั่นเป็นเพียงแค่เราโกรธเกรี้ยวตัวเราเองเท่านั้น เราจำเป็นต้องฟื้นคืนความสัมพันธ์กับพ่อแม่ภายในตัวเรา พูดกับพวกเขาในตัวของเรา และมองหาวิถีทางแห่งสันติสุขร่วมกัน หากเราตระหนักได้ถึงสิ่งนี้ การฟื้นคืนความสัมพันธ์ก็จะเป็นเรื่องง่ายดาย เรามีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงทั้งด้านใน และความตั้งใจของเราก็จะส่งผลต่อโลกภายนอกด้วย แต่เพราะเราหวาดกลัว และมักจะคิดอยู่เสมอว่า เราไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ที่จริงแล้วเราต้องฝึกฝนการเดินในวิถีแห่งสติ การหายใจอย่างมีสติ เพื่อบ่มเพาะพลังแห่งสติและความเข้าใจ เมื่อความเข้าใจบังเกิดขึ้น ความเข้าใจจะช่วยปลดปล่อยเราจากความกลัว ความโกรธ ความเกลียด และอื่นๆ ความรักจะเกิดขึ้นได้บนพื้นฐานแห่งความเข้าใจนี้เท่านั้น เมื่อเรากล่าวว่ากายและใจเชื่อมโยงกัน ไม่ได้หมายถึงกายและใจเฉพาะของตัวเราเท่านั้น ในตัวเธอคือเลือดของบรรพบุรุษ และจิตวิญญาณบรรพบุรุษของเธอ เธอสามารถสัมผัสถึงการดำรงอยู่ของพ่อและแม่ในเซลล์แต่ละเซลล์ของร่างกาย พวกเขาดำรงอยู่ในตัวเธออย่างแท้จริง พร้อมด้วยปู่ย่าตายายและทวดของเธอ การทำเช่นนี้เธอจะรู้ว่าเธอคือความสืบเนื่องของพวกท่าน เธออาจจะคิดว่าบรรพบุรุษของเธอไม่อยู่แล้ว ทว่าแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังกล่าวว่า บรรพบุรุษอยู่ในตัวของเธอผ่านการสืบทอดทางพันธุกรรม ซึ่งอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายของเธอ และนี่คือความจริงสำหรับลูกหลานของเธอเช่นกัน เธอจะปรากฏอยู่ในทุกๆเซลล์ในร่างกายของพวกเขา และจะปรากฏอยู่ในจิตรับรู้ของทุกคนที่เธอได้สัมผัส หากลองพิจารณาต้นพลัม ในลูกพลัมแต่ละผลบนต้นจะมีเมล็ดอยู่ ในเมล็ดนั้นประกอบด้วยต้นพลัมต้นนั้น และต้นพลัมรุ่นก่อนหน้านั้นทั้งหมด ในเมล็ดพลัมนี้ประกอบด้วยต้นพลัมจำนวนมากมายมหาศาล และภายในนั้นคือองค์ความรู้ คือภูมิปัญญาที่รู้ว่าเมล็ดพลัมจะกลายเป็นต้นพลัมได้อย่างไร จะสร้างกิ่งก้านใบ ดอกและผลได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่อาจทำได้โดยลำพัง หากต้องอาศัยประสบการณ์ และการปรับตัวจากบรรพบุรุษหลายรุ่น เธอเองก็เช่นกัน เธอครอบครองภูมิปัญญาและองค์ความรู้ จึงได้เป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง นั่นเพราะเธอได้รับการสืบทอดภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่จากบรรพบุรุษทางสายเลือดเท่านั้น แต่จากบรรพบุรุษทางจิตวิญญาณของเธอด้วย บรรพบุรุษทางจิตวิญญาณอยู่ในตัวเธอ ไม่ว่าเธอจะเป็นเธอโดยธรรมชาติ หรือเพราะเธอได้รับการหล่อเลี้ยง ก็ไม่สามารถแบ่งแยกบรรพบุรุษทางจิตวิญญาณออกจากตัวเธอได้ การบำรุงหล่อเลี้ยงแปลเปลี่ยนธรรมชาติที่เธอได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ จิตวิญญาณและการเจริญสติของเธอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ล้วนอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกาย จิตวิญญาณของบรรพบุรุษก็อยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายเธอเช่นกัน เธอไม่อาจปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ได้ พวกเราบางคนมีพ่อแม่ที่ดีมาก แต่บางคนก็มีพ่อแม่ที่เป็นทุกข์มาก จึงทำให้คู่ครองและลูกเป็นทุกข์ไปด้วย นั่นเพราะเราทุกคนต่างมีบรรพบุรุษทางสายเลือด ซึ่งบรรพบุรุษบางคนก็เป็นผู้ที่เราเคารพยกย่อง แต่บางคนก็มีลักษณะนิสัยด้านลบ ซึ่งเราไม่ภาคภูมิใจ แต่ทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นบรรพบุรุษของเรา เราอาจมีบรรพบุรุษทางจิตวิญญาณ ผู้ไม่เคยช่วยเหลือเรา และอาจทำอันตรายต่อเรา เราอาจจะโกรธพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นบรรพบุรุษของเราอยู่นั่นเอง เราจำเป็นต้องกลับมาที่ตัวเรา โอบกอดบรรพบุรุษทางสายเลือด และบรรพบุรุษทางจิตวิญญาณของเรา เราไม่อาจกำจัดพวกท่านออกไป พวกท่านคือความเป็นจริงและอยู่ในตัวเรา ในร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ การยอมรับโดยปราศจากข้อแม้ เป็นขั้นแรกของการเปิดประตูสู่ปาฏิหาริย์แห่งการให้อภัย การฝึกปฏิบัติยอมรับบรรพบุรุษของเรา การยอมรับผู้อื่นอย่างที่เขาเป็นด้วยความจริงใจ ต้องเริ่มที่ตัวเราเอง หากว่าเราไม่สามารถยอมรับตัวเราเองอย่างที่เป็นอยู่ เราก็จะไม่สามารถยอมรับใครๆได้เลย เมื่อฉันมองดูตัวเอง ฉันเห็นสิ่งดีๆในตัวเอง สิ่งที่น่าเลื่อมใส สิ่งที่โดดเด่น แต่ฉันก็รู้ด้วยว่ามีด้านลบอยู่ในตัวฉัน ดังนั้นสิ่งแรกที่ฉันต้องรับรู้และยอมรับก็คือตัวของฉันเอง หายใจเข้าและหายใจออก เธอจินตนาการถึงบรรพบุรุษของเธอ มองเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของพวกท่าน ตกลงใจอย่างแน่วแน่ที่จะยอมรับพวกท่านทั้งหมด เป็นบรรพบุรุษของเธอโดยไม่ลังเล บรรพบุรุษที่รัก ฉันคือเธอ ทั้งในด้านที่เข้มแข็งและอ่อนแอ ฉันเห็นว่าเธอมีทั้งเมล็ดพันธุ์ด้านบวกและเมล็ดพันธุ์ด้านลบ ซึ่งฉันเข้าใจแล้วว่าเธอช่างโชคดีที่มีเมล็ดพันธุ์ดีต่างๆในตัวเธอ เช่นความใจดี ความกรุณา และความไม่กลัว ได้รับการรดน้ำ และฉันก็เข้าใจด้วยว่า บางครั้งเธอก็โชคไม่ดี เมล็ดพันธุ์ด้านลบในตัวเธออย่างความกลัว ความโลภ และความอิจฉาถูกรดน้ำ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเมล็ดพันธุ์ดีก็จะไม่มีโอกาสเติบโต เมื่อเมล็ดพันธุ์ด้านบวกของใครคนหนึ่งได้รับการรดน้ำ ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะความโชคดี และอีกส่วนมาจากความเพียรพยายาม สิ่งแวดล้อมรอบตัวช่วยรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความอดทน ความเอื้อเฟื้อ ความกรุณา และความรัก ผู้คนรอบตัวก็สามารถช่วยเรารดน้ำเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้ ทั้งยังช่วยการฝึกเจริญสติด้วย แต่ถ้าคนผู้นั้นเติบโตมาในช่วงสงคราม หรืออยู่ในครอบครัวชุมชนที่มีแต่ความทุกข์ คนผู้นั้นก็อาจจะเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว พ่อแม่ที่มีแต่ความทุกข์ รู้สึกหวาดกลัวโลกและผู้คน เขาจะรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวและความโกรธแก่ลูกๆของเขา แต่หากเด็กเหล่านั้นเติบโตขึ้นด้วยอ้อมกอดแห่งความมั่นคงและความรัก เมล็ดพันธุ์ที่ดีในตัวเขาย่อมได้รับการหล่อเลี้ยง และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง หากเธอสามารถที่จะมองบรรพบุรุษของเธอในวิถีทางเช่นนี้ได้ เธอจะเข้าใจว่าพวกเขาก็เป็นมนุษย์ที่มีความทุกข์ และได้พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้ว ความเข้าใจนั้นจะขจัดการปฏิเสธและความโกรธ การยอมรับบรรพบุรุษทั้งด้านที่เข้มแข็งและอ่อนแอ จะช่วยให้เธอสงบมากขึ้นและกลัวน้อยลง เธอสามารถมองพี่ชายและพี่สาวในฐานะบรรพบุรุษที่มีอายุน้อยที่สุดได้เช่นกัน เพราะว่าพวกเขาเกิดก่อนเธอ พวกเขามีความแข็งแกร่งและมีความท้าทายเหมือนกับพวกเราทุกคน การสร้างสันติสุขกับบรรพบุรุษของเธอต้องอาศัยการฝึกปฏิบัติ หากเธอต้องการจัดการกับความกลัวภายในตนเอง สิ่งสำคัญคือเธอต้องฟื้นคืนความสัมพันธ์กับบรรพบุรุษที่อยู่ภายในตัวเธอ เธอสามารถที่จะทำสิ่งนี้ที่ไหนก็ได้ ต่อหน้าแท่นบูชาหรือต้นไม้ บนภูเขาหรือในเมือง สิ่งที่เธอต้องทำก็คือจินตนาการถึงการมีอยู่ของบรรพบุรุษในตัวเธอ เธอคือความสืบเนื่องของพวกท่าน เพียงเธอสร้างสันติสุขร่วมกับพวกท่าน เธอก็จะสามารถเป็นเธอเต็มร้อยณชั่วขณะนั้น จบบทที่สี่ของหนังสือเสียงกลัวนะคะ แล้วพบกับตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอให้มีชีวิตที่เบิกบานและเป็นอิสระจากความกลัวนะคะ